สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้กลับมาเจอกันอีกคลิปเนาะคลิปนี้ผมก็จะพา เพื่อนๆนะครับผมไปวัดประยงค์กิตติวนารามเนาะ วัดนี้อยู่แถวๆหนองจอกนะครับผม ก็จะเป็นวัด ที่เงียบสงบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพงจะพานั่ง525เนาะ สวนสยาม หมู่บ้านเทียนทอง2เทียนทอง3นะครับผมโทษทีครับ ภายในวัดนะครับเพื่อนๆจะมีอะไรให้พวกเราเนาะ ไปทำบุญขอพรกันหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรภายในวัด เดี๋ยวไปชม กันในคลิป ไปกันเลยครับเพื่อนๆตอนนี้รถก็วิ่ง มายังถนนประชาร่วมใจเนาะที่จะ ตรงไป เขตหนองจอกนะครับเพื่อนๆ สำหรับวัดประยงนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ประมาณสถานีตำรวจประชาสำราญเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสี่แยกถนนคลอง14ครับเพื่อนๆฝั่งขวามือนู้นจะเป็นสถานีตำรวจประชาสำราญ ครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณสี่แยกถนนคลอง14ครับเพื่อนๆอีกด้านหนึ่งนะครับที่ตรงข้ามสถานีตำรวจก็จะมี วัดเนาะ มี สถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะแล้วก็มี ร้านอาหารเนาะ ประมาณ500 เมตรที่เดินเข้าไปจากสี่แยกครับเพื่อนๆเดี๋ยวพงจะพาข้ามไปฝั่งสถานีตำรวจ ซึ่งเป็นบริเวณทางเข้าวัดประยง นี่ฮะ ที่นี่ไม่มีรถ วินมอเตอร์ไซค์นะครับถ้า จะเดินเข้าไปก็ประมาณเกือบ2 กิโล 2 กิโลเมตรนะครับเพื่อน ก็แนะนำ เป็นรถยนต์เข้ามาก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่พงวันนี้ ทำคลิปก็คือนั่ง รถเมล์เนาะ แดงครีมสาย2โทษทีครับสาย525ครับผม นี่ฮะระหว่างทางก็เดินเข้ามาก็จะมี บ้านเรือน ครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ก็มีรถผ่าน มาเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดเนาะ ก็จะมีครุฑองค์ใหญ่ อยู่บริเวณหน้าวัด ทางเข้าก็จะเป็นประตู2ที่เปิดให้ ประชาชนเข้า มาทำบุญขอพรนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นศาลาเนาะ ศาลาสำหรับ บูชาดอกไม้นะครับผม ดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้กุหลาบสีแดงนะครับก็เหมาะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์มากเลยครับวัดที่นี่ครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นบริเวณหน้าอุโบสถเนาะนี่เป็นข้างหลังของครุฑกับเพื่อนๆ และสำหรับนี้ก็เป็นหน้าอุโบสถเนาะของวัดประยงนะครับเพื่อนๆ บริเวณเสานะครับก็จะมีอักษรขอมเนาะ อยู่ด้านหน้านะครับเพื่อนๆทั้งสองเสาเลยนะครับ เดี๋ยวพงจะพา เข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวเข้าไปกราบพระประธานด้านในนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะก็มี ปิดแบบว่ากันนกพิราบเข้าไปข้างในนะครับ นี่ก็เป็นด้านในอุโบสถนะครับก็จะมีพระประธานที่สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆด้านในก็มี อักษรขอมเนาะอยู่ทั้ง ผนัง ด้านซ้ายด้านหลัง ด้านขวาแล้วก็ประตูทางเข้านะครับเพื่อนๆ สำหรับด้านในอุโบสถนะครับเพื่อนๆก็จะมีพระประจำวันเกิดให้ทำบุญ ขอพรกันนะครับเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวพง จะพามาดูด้านนอกนะครับผม ซึ่งด้านนอกก็จะมีพระพุทธเจ้า4องค์ ประดิษฐานอยู่4มุมของอุโบสถครับ สำหรับด้านขวามือของอุโบสถนะครับก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะก็บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับมี ต้นไม้นะครับผม ด้านหลังของอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นสถานที่พักของผู้ที่มา ปฏิบัติธรรมนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ก็เป็นแบบปูนและแบบไม้นะครับเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวพงจะพาไปด้านซ้ายของอุโบสถเนาะซึ่งมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประดิษฐานอยู่เยอะมากเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆก็จะมีป้ายบอกเนาะ ซ้ายมือไปไหนขวามือไปไหน เดี๋ยวพงจะเริ่มซ้ายมือก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ สำหรับนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นหลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนานะครับ เดี๋ยวพงพาเดินต่อไปเนาะ ด้านหน้านะครับที่เห็นอยู่ไกลๆนู้นก็จะเป็นซุ้มประตูหนึ่ง ครับผม หลังซุ้มประตูหนึ่งนะครับก็จะมีพระพรหมเศรษฐีเนาะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ฮะก็จะเป็นพระพรหมเศรษฐีครับเพื่อนๆครับ ถัดจากพระพรหมเศรษฐีนะครับก็จะเป็นพระพุทธจารย์โต นี่ฮะหลังพระพุทธจารย์โตก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะครับเพื่อนๆข้างๆพระแม่ธรณีก็จะเป็นอุโมงค์แก้วนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นอักษรขอมเนาะ อักขระขอมครับผมซึ่งติดอยู่บนผนัง ทั้งซ้ายและขวานะครับเพื่อนๆครับผม สำหรับนี้นะครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นร.5นะครับ และหลังร.5ก็จะเป็นหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับซึ่งเป็น พระองค์ใหญ่เป็นไฮไลท์ที่นี่นะครับ ถัดจากหลวงปู่ทวดมานะครับก็จะเป็น หลวงปู่เทพอุดรเนาะ ครับผม บริเวณภายในวัดประยงนะครับก็จะมีน้องหมาเยอะมากเลยครับผม ตัวนี้ก็จะชื่อโดโด้นะครับเมื่อกี้ที่เห็นครับ สำหรับภายในวัดประยงค์นะครับ ก็ จะมีพระมหา ทันตธาตุเนาะ ก็คือฝันพระพุทธเจ้านะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวัดที่เงียบสงบเนาะ ผมก็แนะนำเป็นวัดประยงค์กิตติวนารามนะครับ ซึ่งบริเวณ วัดนะครับก็จะมีทั้งร้านอาหารแล้วก็ที่พักนะครับเพื่อนๆ
ว้าว
สำหรับคลิปนี้นะครับพงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม